คนที่รักพ่อรักแม่เนี่ยครับแล้วผมก็เลยว่าคนที่มีความรักพ่อรักแม่มากเนี่ยเขาต้องเป็นคนดีแน่นอน แล้วก็ขยันทำงานนะครับ ไม่เคยเกเรไม่เคยอะไรเลย ผมก็เลยตกลงจีบครับผม ใช่ครับ
ขอคำถามสุดท้ายนะคะ นานแค่ไหนแล้วคะ นานแค่ไหนแล้วให้คิดเอาเองไงนานแค่ไหนแล้ว
ก็ถ้านับตั้งแต่ตอนจีบนะครับ ก็สิบหกกันยานะครับ พศเอ่อพศหกหนึ่งนะครับ
ยังยังไม่พอใจอ่ะ นานแค่ไหนแล้วคะ ที่ว่าหลังจีบอ่ะ
เหรอครับ นานแค่ไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่ถ้าที่เท่าที่รู้ๆนะครับ นานแล้วครับ รักกันนานแล้วครับ ครับก็ต้องขอบคุณประตูทุกท่านนะครับที่ เอ่อจะไม่
ยัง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 